สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ ว่าคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เปิดไพ่ขึ้นมา ดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์ถือว่าเด่นเอามากๆนะครับ มีไพ่เก้าเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย ไพ่ใบนี้จะพูดถึงคนเกิดวันจันทร์ มีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลจากความพยายาม หรือผลที่มาจากความตั้งใจของคนเกิดวันจันทร์ในอดีตที่ผ่านมากำลังจะส่งผลที่ดีกับคนเกิดวันจันทร์ในเรื่องงานครับ ในเรื่องของการทำงานของคนเกิดวันจันทร์เมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา เราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้น บางคนมีเกณฑ์ได้ออกมาทำอะไรเป็นของตัวเอง ออกมามีกิจการหรือว่าได้ทำอะไรเป็นของตัวเอง บางคนเป็นลักษณะของการออกมาจากงานประจำ บางคนเป็นลักษณะของการทำควบคู่ไปกับงานประจำที่มีอยู่เป็นอาชีพที่สอง เป็นอาชีพเสริม ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันกับคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะริเริ่มหรือว่าได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ครับไพ่สามคทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสำเร็จที่จะเป็นบันไดก้าวแรกที่จะพาคนเกิดวันจันทร์ไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อๆไป คนเกิดวันจันทร์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ เมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา เราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้น มีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยในช่วงนี้ โดยเฉพาะการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการงานที่คุณนั้นทำอยู่นั่นเอง คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย และการเดินทางในช่วงนี้ การพบปะคน ในช่วงนี้ของคนเกิดวันจันทร์จะนำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดวันจันทร์นะครับถ้าเป็นคนเกิดวันจันทร์ที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องบอกว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ ธุรกิจมีเกณฑ์ได้ขยับขยายกิจการ มีเกณฑ์ได้ลงทุนเพิ่ม การลงทุนได้ผลดีเป็นที่น่าพอใจนำพาให้ธุรกิจของคุณนั้นเติบโตครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ถ้าเป็นคนค้าขายต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดี มีออเดอร์เยอะขายดีกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา และจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายหน้าร้าน ต่างก็ขายดิบขายดีครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในดวงชะตาการงานคนเกิดวันจันทร์ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานบริษัท เป็นลูกจ้างกันบ้าง ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน บางคนอยู่ในช่วงเวลาที่ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญ ได้รับโอกาสดีๆ ได้จับโปรเจกต์ใหญ่ ได้ทำโครงการใหญ่หรือว่าได้ทำหน้าที่ที่มีผลต่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณในอนาคตก็เป็นได้เช่นกันนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ ถ้าเป็นคนที่กำลังจะขายที่ดินขายที่ขายทาง ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะขายได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ ช่วงนี้ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผลผลิตนะครับ ให้ผลกำไรเป็นที่น่าพอใจครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ มีเรื่องต้องระวังคือไพ่เจ็ดดาบครับ ไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปนะครับ และจะเตือนคนเกิดวันจันทร์ให้ระวัง ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ให้ระวังอย่าไว้ใจหุ้นส่วน ระวังในเรื่องของการโดนโกง การโดนหลอก การโดนเอาเปรียบนะครับ จากหุ้นส่วนหรือว่าจากคนที่คุณนั้นต้องร่วมงานด้วย หรือว่าจากลูกน้องนะครับ ให้ระวังในเรื่องของการโดนยักยอก มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ถ้าใครที่ทำธุรกิจแล้วเป็นเจ้าของกิจการแล้วมีลูกน้องอันนี้อาจจะต้องรอบคอบให้มากนิดนึงนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานบริษัท เป็นลูกจ้าง ให้ระวังในเรื่องของการทำงานที่อาจจะเป็นลักษณะงานที่อาจจะโดนเอาเปรียบจากนายจ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานหรือว่าในเรื่องของค่าแรงนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ใครที่กำลังตั้งใจ จะเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศ มีเกณฑ์จะได้ไปนะครับ ส่วนใครที่กำลังหางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะรองานอยู่สมัครงานไว้หรือว่าอาจจะตกงานอยู่แล้วยังไม่ได้งาน ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ หากคุณมุ่งมั่นตั้งใจสมัครงาน คุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ จะมีคนเกิดวันจันทร์อยู่กลุ่มหนึ่งครับ ที่ดวงการงานจะดี ดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับ นั่นได้แก่คนเกิดวันจันทร์ที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องนะครับ กับการทำสวนทำไร่นะครับ หรือว่าพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายนะครับ ในหน้าค้าขายที่ดินนะครับ หรือว่าในหน้าค้าขายบ้านนะครับ รวมถึงคนที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจ คนค้าขายนะครับ ดวงการงานในช่วงนี้จะดีจะเด่นเป็นพิเศษครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมา ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ถือว่าปังเอามากๆนะครับ เป็นช่วงเวลาที่การเงินดีครับ มีไพ่สิบเหรียญที่จะส่งพลังงานดีๆในเรื่องเงินให้กับคนเกิดวันจันทร์ครับ เมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา เราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้น การเงินดี การเงินคล่องตัว มีเงินใช้ไม่ติดขัด ไม่ขัดสน ไม่ขาดมือเป็นช่วงเวลาที่การเงินดีไม่มีติดขัดนะครับ รวมถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีเกณฑ์จะได้ลาภลอยนะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้เงินตกเบิก ได้เงินมรดก หรือว่าได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านให้นะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ใครที่เดือดร้อนในเรื่องเงิน ลองไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน มีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับ มีไพ่แปดเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้น มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่ครับ และเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้น มีเกณฑ์ได้นำทักษะหรือว่าพรสวรรค์ หรือว่าความสามารถพิเศษบางอย่างที่ตัวเองมีมาใช้ในการหาเงิน จะมีโอกาสดีๆใน เรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินคนเกิดวันจันทร์นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าใครที่กำลังมองหารายได้เสริมรายได้เพิ่มนอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีอยู่ มีเกณฑ์จะมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางเข้ามาในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการเงินคนเกิดวันจันทร์นะครับ ใครที่เป็นในเรื่องของหนี้บัตรเครดิตหนี้เงินด่วนนะครับ สองอย่างนี้มีเกณฑ์ที่คนเกิดวันจันทร์จะสามารถหาวิธีการรับมือหรือว่าจัดการกับปัญหาได้ บางคนมีเกณฑ์ปลดหนี้ปลดสินได้ แต่เมื่อมีไพ่เดอะชาริออตขึ้นมาเราจะเตือนให้ระวังด้วยนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ คนเกิดวันจันทร์มักจะมีรายจ่ายบางอย่างเข้ามาแบบกระทันหัน ไม่ให้คุณนั้นได้ทันตั้งตัว มีเงินเข้ามาเท่าไหร่ มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปจนหมดเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ โดยเฉพาะให้ระวังในเรื่องของการเสียเงินที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะนะครับ หรือว่าการเดินทาง รวมถึงมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทอง เพราะบริวารเป็นเหตุนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย อีกเรื่องหนึ่งที่คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังคือในเรื่องของดวงสร้างหนี้ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ คนเกิดวันจันทร์ห้ามค้ำประกันใคร ไม่อย่างนั้นมีเกณฑ์จะต้องเป็นหนี้เป็นสินหรือว่าเดือดร้อนในเรื่องเงินเงินทองทองได้ครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่ามีดวงในเรื่องโชคลาภนะครับ โชคลาภมีโอกาสมีเกณฑ์จะมีโชคลาภเมื่อมีไพ่สิบเหรียญขึ้นมา เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับ มีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญ และที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพนะครับ ซึ่งช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ หรือว่าช่วงไหนๆก็ตามก็ต้องระวังครับ เรียกได้ว่ามิจฉาชีพในช่วงปีหลังๆที่ผ่านมานี้ มิจฉาชีพในโลกออนไลน์ระบาดหนัก รวมถึงมิจฉาชีพที่นะครับเข้ามาหลอกลวงเราผ่านมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของลิงก์ที่หลอกให้เรากด หรือว่าการโทรเข้ามาหลอกเอาเงินเราก็ต้องระวังให้ดี ระวังตัวเราเองแล้วยังต้องระวังผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภอย่างที่บอกนะครับ เสี่ยงโชคได้ ดูเอาพอเหมาะพอสมพอควรก็แล้วกันนะครับ ดวงโชคลาภเนี่ยเป็นไปตามดวงชะตาก็ส่วนหนึ่งนะครับ และเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำมาได้สะสมมาก็ส่วนหนึ่งด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญ ก็อย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลกันทุกคนนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับ มาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับ ว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์ เปิดไพ่ขึ้นมาความรักของคนเกิดวันจันทร์ ดูจะไม่สดใสนะครับ เรียกได้ว่าไพ่มีพลังงานด้านลบนะครับ ที่ส่งออกมาไม่ว่าจะเป็นไพ่สองเหรียญหรือว่าไพ่แปดดาบนะครับ รวมถึงไพ่เจ็ดคทานะครับ คนเกิดวันจันทร์ที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ดูจะไม่ราบรื่นนักนะครับ บางท่านให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น ต้องจับมือกันดีๆ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปให้ได้นะครับ บางท่านให้ระวังในเรื่องของการเจอรักซ้อนนะครับ หรือว่าเจอปัญหาโลกสองใบ หรือว่าใครที่คบคนสองคนในเวลาเดียวกัน ต้องระวังให้ดี คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ คนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์จะเจอคนที่เรียกได้ว่าอาจจะจับปลาสองมือ หรือว่าคบเราไปพร้อมๆกับคบคนอื่น ก็เป็นได้เช่นกัน คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังให้ดีครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ถ้าเป็นคนที่เป็น คู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว ให้ระวังในเรื่องของปัญหาการทะเลาะเบาะแว้ง การมีปากมีเสียงกัน โดยเฉพาะปัญหาบางอย่างที่มาจากเรื่องเงินเงินทองทองเป็นเหตุครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย บางคู่อยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้ อยากจะรัก อยากจะคบต่อก็ไม่มีความสุขกลายเป็นปัญหาความสัมพันธ์ที่ละหองละแหงกัน คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังให้ดีนะครับ ส่วนคนโสดต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครับ ยังเป็นช่วงเวลาที่ดวงความรักยังไม่เปิด คนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่ ยังไม่ดี ส่วนคนที่ดี คนที่ใช่ก็ยังไม่เจอครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเอาใจช่วย คนเกิดวันจันทร์นะครับ ให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับ และสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ ส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ปอคนเปิดดวง พิมพ์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงตอบทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าจะดูดวงส่วนตัวรบกวนทัก ไลน์ ไอ ดี เท่านั้นนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า